สวัสดีครับทุกคน ทุกคนชอบท่องเที่ยวกันไหมครับ คุณครูเนี่ยชอบท่องเที่ยวมากๆเลยครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในสถานที่ท่องเที่ยวที่สวยงามแบบนี้นะครับ อยากให้ทุกคนลองนึกดูครับว่าในหมู่บ้านหรือว่าในชุมชนของเรา มีสถานที่สำคัญ หรือสถานที่ท่องเที่ยวที่น่าสนใจที่ไหนบ้างครับ และถ้าเราอยากจะแนะนำให้นักท่องเที่ยวหรือว่าให้เพื่อนๆเนี่ยมาเที่ยวในชุมชนของเรา เราจะให้ข้อมูลอะไรกับเขาบ้าง บางทีอาจจะเป็นสถานที่ เส้นทางหรือว่าค่าใช้จ่าย เรามาลองคิดช่วยกันครับว่าเราจะมีวิธีการให้ข้อมูลและก็เชิญชวนนักท่องเที่ยวอย่างไรบ้างครับ ในบทเรียนนี้เรามาเรียนรู้เรื่องแนวคิดเชิงนามธรรมกันนะครับ มาดูกันว่าแนวคิดเชิงนามธรรม เกี่ยวข้องกับการแก้ปัญหาในชีวิตประจำวันของเราได้อย่างไร แนวคิดเชิงนามธรรม abstract thinking หรือ abstraction นะครับ เป็นหนึ่งในแนวคิดเชิงคำนวณที่นำมาใช้ในการแก้ปัญหาในชีวิตประจำวันนะครับ เดี๋ยววันนี้คุณครูจะพาทุกคนไปทำความรู้จักกับแนวคิดเชิงนามธรรมกันนะครับ ทุกคนเห็นลูกบอลที่อยู่ในมือนี้ไหมครับ แล้วก็คุณครูมีลูกบอลอีก 3 ลูกก็คือวอลเลย์บอล บาสเกตบอล แล้วก็ตะกร้อนะครับ ทุกคนคิดว่าทั้ง 4 ลูกนี้มีความเหมือนหรือแตกต่างกันยังไงบ้างครับ แน่นอนว่าสิ่งที่แตกต่างกันก็คือรายละเอียดใช่ไหมครับ ไม่ว่าจะเป็นขนาดที่แตกต่างกัน ผิวสัมผัสที่แตกต่างกัน ลวดลาย น้ำหนัก วัสดุที่ใช้ก็แตกต่างกันเป็นต้น ถ้าตัดรายละเอียดปลีกย่อยออกไปนะครับ จะเห็นได้ว่าสิ่งที่ลูกบอลทั้ง 4 ลูกนะครับมีเหมือนกันก็คือรูปร่างที่เป็นทรงกลมนั่นเองครับ การคัดเลือกคุณลักษณะที่จำเป็นออกจากรายละเอียดปลีกย่อย เพื่อให้เหลือเฉพาะข้อมูลที่จำเป็นต่อการแก้ปัญหา เราเรียกว่าแนวคิดเชิงนามธรรมนั่นเองครับ ในปีคริสตศักราช 1736 มีนักคณิตศาสตร์ชื่อเลออนฮาร์ด ออยเลอร์ ได้นำแนวคิดเชิงนามธรรม มาใช้แก้ปัญหาในการเดินข้ามสะพานทั้ง 7 แห่งของเมืองโคนิชเบิร์กประเทศรัสเซียครับ สะพานทั้ง 7 แห่งเป็นปริศนาที่ท้าทายนักเดินทาง ที่ต้องการจะข้ามสะพานให้ครบทั้ง 7 แห่ง โดยไม่ข้ามสะพานเดิมซ้ำเป็นครั้งที่ 2 ครับ ซึ่งออยเลอร์ได้ใช้แนวคิดเชิงคำนวณ มาวาดเป็นรูปวาดเชิงนามธรรมของสะพานในเมืองคอนิชเบิร์ก แล้วทดลองลากเส้นข้ามไปข้ามมา จนในที่สุดก็ได้ข้อสรุปว่าไม่มีเส้นทางใดเลยที่จะข้ามสะพานทั้ง 7 แห่งได้โดยไม่ซ้ำ รูปวาดเชิงนามธรรมของออยเลอร์ได้กลายมาเป็นทฤษฎีกราฟที่นำมาใช้แก้ปัญหาต่างๆ ในชีวิตประจำวันได้จนถึงปัจจุบัน หลังจากที่เราได้เรียนรู้เรื่องแนวคิดเชิงนามธรรมกันแล้วนะครับ อยากให้เราลองเอาแนวคิดเชิงนามธรรมเนี่ยมาใช้แนะนำสถานที่ท่องเที่ยวในชุมชนของเราครับ อยากเห็นว่ารูปวาดเชิงนามธรรมของเราหน้าตาเป็นยังไง จะมีหน้าตาเหมือนกับภาพวาดของออยเลอร์หรือเปล่านะ ถ้าวาดเสร็จแล้วอย่าลืมแชร์มาให้คุณครูดูด้วยนะครับ และพบกันใหม่ตอนต่อไปครับ สวัสดีครับ